โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้ด้วยผมอยู่ผม Ukiyo ครับวันนี้ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Dragon อ่ะเดี๋ยว กดผิด Dragon Keeper นะครับผมยาฮู เอ๊มีใครดูเปล่าวะ หลังๆนี่แม้แต่คลิปมาครับก็ไม่มีใครดูแล้ว เศร้าใจจังเลย <laughs> ช่างมันไม่มีใครดูก็ช่างมันเพราะเราก็จะทำต่อไปนะโอเคมา เดี๋ยวก่อนอื่นต้องพูดนี้ก่อน คือ part ที่แล้วเราเคลียร์เกาะที่2เสร็จไปแล้วใช่ไหมแล้วคือในเรื่องผมงงกับในเรื่องอยู่นิดนึงใช่ไหมแล้วทีนี้ผมก็เลยไปใช้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Google Translate ในการแปลภาษาแล้วก็ทำให้เราเข้าใจในเรื่องขึ้นมาได้นิดนึงนะ ก็คือ หลังจากที่เราจัดการแม่มดไปได้แล้วใช่ไหม มันเนื้อเรื่องตรงต่อจากตรงนั้นที่ผมแปลไม่ได้ก็คือมันจะบอกว่าเจ้าหญิงอะยังกลายเป็นหินอยู่ ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปยังเกาะที่3เพื่อที่จะเอา item สักชิ้นหนึ่งมาเพื่อ ช่วยเจ้าหญิงเนาะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลง Let's go มา เขาบอกให้เรา collect yellow gem มาโอเคเมื่อวานก็ spoil ไปแล้วนิดนึงนะก็ไม่น่ามีอะไรมากเดี๋ยวขอดูของหน่อยสิ shop ปุ๊บอัปเกรดไม่มีอะไรงั้นก็เหมือนเดิมครับผม เพิ่มกำลังการผลิตสักนิดนึงนะโอเคปุ๊บ สวยงาม จะว่าไปเห็ดอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันต้องกดตรงนี้ป่ะแน่ฉันรู้นะ จำได้ เอ๊ะใช่กูลืมไอ้นี่ลืมฟักไข่ <laughs> โอ้ยตายเสียวันที่1ไปฟรีๆเลยไหมล่ะ ช่างมันช่างมันโอ้ยมัวแต่เล่นไงโอ้ยกลายเป็นว่าได้เพชรมา2เม็ดเลยดู งั้นก็เอาเป็นว่า ซื้ออิมมาตัวหนึ่ง วางไว้ตรงนี้หรือวางตรงนี้ หรือ2ตัวดี2ตัวแล้วก็มังกรอีกตัวหนึ่งโอเคเพิ่มกำลังการผลิตเป็น2เท่าไม่ใช่2เท่า3เท่า โอเคส่วนพวกอิมก็ไปทำงาน เจ้าไปไอ item วิเศษของ map นี้มันคืออะไรว่ามีให้เก็บกี่ชิ้น1 2 3 4 5 5ชิ้นเหมือนเดิมโอเคตามนั้นครับผมไปโอเค quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเยี่ยมเจ้าไป เมื่อวานมันมีมังกรตัวไหนกินเนื้อเปล่าจำไม่ได้ใช่ไหมช่างมัน มาโอเค quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเยี่ยมก็คือตอนนี้ ฮะก็คือให้ส่งตังค์ให้มัน30 บาท เอ้ยไม่ใช่30 บาท50 50ได้ไอ้มังกรรีดไถ่ตังค์เอ้ยมาก็อะ โอ้ยไม่เหลือเพชรให้กูอีกแล้วเฮ้ย ก็ต้องมานั่ง เก็บเพชรใหม่เพราะว่าอีมังกรเวรนั้นมันไม่เหลือเพชรมาให้เรา โอ้ย เนี่ยใช้คน ใช้งานเยอะแล้วแบบยังจะไม่เหลือเพชรไว้ให้อีกเนาะ แหมบทไปก็ได้เอ้ยมันมีคนมาบุกนอนมานี่ อย่า เจ้าไปเราลืมย้ายกล่องกันเลยให้เดี๋ยวค่อยย้ายแป๊บหนึ่ง โอเคเอ้ยมีใครมาไขเพชรไว้ตรงนี้วะเนี่ย ตอนนี้มีตังค์อยู่65โอเค quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมา ต่อไป รอตอนกลางคืน โอเคแปลว่าช่วงวันแรกๆวันที่1วันที่2นะเวลามาเดินไปไวอยู่เนาะเพราะว่าวันที่3อ่ะเวลามันจะเริ่มเดินช้าอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรามาก <laughs> โอเค มาเพราะเหมือนเดิมครับเราก็จะเล่น10วันในเกมเหมือนเดิมมาเก็บเพชรก่อนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคส่งตังค์ให้มันเยี่ยม อันนี้ Magic Nugget นิเก็ตเหรอเป็นเขาเรียกเหมือนถุงน้ำหอมปะ ไม่รู้แฮะไว้ประกอบเสร็จเดี๋ยวก็รู้อีก ต่อไปเขาเรียก Yellow Gem ให้มังกรมันตื่นมาไอ้นี่กูให้ได้ก่อน <laughs> โอเคมาได้ตังค์มาทีละนิดทีละหน่อยนะ ไปเอ้ยมาถึงก็มีคนบุกเลยเฮ้ยมีนินจาด้วยว้า นี่เราอยู่ทวีปไหนเนี่ยนินจาก็มาเอ๊ะ มันเป็นนินจาใช่ปะหรือมันเป็นแค่โจรเฉยๆ ไม่รู้แต่คือมันแต่งตัวเหมือนนินจาเลยน่าจะเป็นนินจา แบบ นารูโตะ <laughs> ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แมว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  ซาสึกิยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก ช่างมันช่างมัน หวังว่าช่องกูจะไม่บินเพราะการเล่นอะไรแผลงๆนะ <laughs> ยิ่งเป็นคนที่ติดเล่นอะไรแผลงๆซะด้วยสิอุ้ยมังกรโตแล้วนี่ เอ๊ะ ขุดเสร็จแล้วก็มาช่วยกันขุดต่อ โอ้โหไม่ต้องห่วงนะ เขาเลยนะอิมอย่างพวกนายเนี่ยไม่มีวันพักร้อนหรอกนะโอ้และไม่ต้องห่วงต่อให้พวกนายขุดถ้ำจนเสร็จแล้วอ่ะฉันก็จะขายพวกนายทิ้งอยู่ดีเพราะว่ามันรกช่องใช่ลืมย้ายนี่เลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เตือนผมอ่ะผมลืมเลยว่าต้องแบบต้องย้ายไอ้ที่เก็บไอ้เพชรเนาะนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ๊ยเก็บเพชรไม่ทันช่างมัน เดี๋ยวย้ายมาก่อนโอเคย้ายมาตรงนี้นะ เดี๋ยวย้ายมังกรไปออกไปรอบๆปึ๊บแล้วก็ให้ที่เก็บเพชรไว้ตรงกลางเยี่ยมแล้วก็มังกรรอบๆไปได้ห่วย โอเคต่อไป เพิ่มมังกรดีไหม ไม่รู้สิ ก็ได้แหละ ตอนนี้เราเลี้ยงมังกรได้ทั้งหมด8ตัวนะแต่เรามีอยู่5โอเคงั้นก็เพิ่มไปอีกสักตัวนึงก็คงไม่เสียหายแล้วก็ซื้ออิมอุ๊ยเราซื้ออันนี้ได้เลยนี่หว่าพ่อครัว เอ้ยมีโนมด้วยงั้นก็ซื้อโนมมาสักตัวหนึ่งช่วยเราเก็บนะแล้วก็อิมซื้อไม่ได้โอเคช่างมันก็แล้วกัน มาสวัสดีโนมจริงๆเรารีบซื้อโนมไปนิดนึงนะเพราะว่าต้นเกมน่าจะไปลงทุนกับอย่างอื่นดีกว่าแต่ช่างมันเดี๋ยวว่าแต่อิมหายไปไหนตัวหนึ่ง ฮะ เดี๋ยว อิมหาย เอ้าคุณผู้ชมอิมหายไปตัวหนึ่ง เจอเพชรด้วยแฮะ เกมแม่งเล่นกูอีกแล้ว โอ้ย เกมดี e sport ก็นะเกมสมัยกี่สิบอ๋อนี่ไงแล้วเมื่อกี้มันหายไปไหนมา ไอพวกไอโจร500เละ นายเนี่ยมันไม่ใช่ฮีโร่หรอกนะนายมันก็แค่โจร500ที่มาขโมยตังของคนที่เขาทำมาหากินน่ะ เจ้าไปนะเดี๋ยวคือ คือคุณผู้ชมคิดตามผมนะ คือเกมเนี่ยเขาใช้คำเรียกแทนแล้วว่า prince ซึ่งแปลว่าเจ้าชาย และใช้คำเรียกแทนไอ้พวกโจรพวกนี้ว่าฮีโร่ และเราคืออะไรนะทำหน้าที่ เลี้ยงมังกรเพื่อทำตาม quest แล้วก็เอาของไอ item พิเศษพวกนี้ไปช่วยเจ้าหญิง ทำไมมันแปลกๆจังวะ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมมันแปลกๆวะ โอเคได้มังกรตัวใหม่มาโอเคส่งตามให้มัน101ไอ้พวกนี้ไถตังเฮ้เราก็ต้องกินต้องใช้นะนายก็ยังจะไม่ได้ไถตังเลย เฮ้ย ต่อไป collect green gem <laughs> ตังหมดแล้ว ฉันเกลียดนาย นายมันผี นายมันหัวขโมย <laughs> ในรูปร่างของมังกร <laughs> โอเคช่างมันบทไปก็ไม่ได้อะไรนะ ขาดอีกนิดนึงเราก็จะอัปเกรดไอ้ Golden Chest ได้แล้วนะโอเคช่างมัน มาเช้าที่แสนสดใสกับมังกรที่เดี๋ยวทำไมหน้าตามันคล้ายกับตัวที่แล้วจังเลยวะ <laughs> ไม่นะ นี่มัน copy paste งั้นแหละ ไม่ฉันนึกว่าจะไม่เจอเลยเนี่ยแต่สุดท้ายก็เจออยู่ดีช่างมันมันก็เป็นอะไรที่พบได้ใน วงการเกมเนี่ย ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ ขนาดผมยังชอบ copy paste เลย <laughs> แหมอยู่ดีกูมาแชร์ตัวเองเฉยเลย ช่างมันช่างมันมันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรอยู่แล้วนะ หรือเปล่าวะ แต่คลิปเราใส่ใจคุณภาพจริงนะโอเคมาขุดต่อไปพวกอิมทำงานต่อไปนะ เพื่อ ประโยชน์ของฉันนะประโยชน์ของนายไม่เกี่ยวหรอกนายก็แค่แรงงานทาสราคาย่อมเยา แค่ไม่กี่สิบบาทแต่ก็ใช้ได้แบบถาวรโดยที่ไม่ต้องกินต้องเลี้ยง ไม่ต้องกินไม่ต้องพักร้อนไม่ต้องอะไรทั้งนั้น นี่สินะแรงงานในอุดมคติ ทำไมกูรู้สึกว่ากูเหมือนตัวร้ายจังเลย <laughs> ช่างมันช่างมันจิ๊บจิ๊บเก็บ gem อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ gem essence ตอนนี้ quest บอกให้จีบ gem เฉยๆโอเคเรามีตังค์แล้วนะเดี๋ยว เอามา craft ไอ้พวกนี้ก่อน ปุ๊บตอนนี้ก็คือสีเหลืองก็คือทำได้แล้วโอเค ฮะ งั้นก็ สีเขียวยังทำไม่ได้โอเคงั้นซื้อมังกรมาเพิ่ม มังกรเขียวอีก2ตัว แล้วก็อันนี้อัพได้ยังอุ๊ยโอ้โหขาดอีกอันหนึ่ง จีเจ็บใจนะ มันเป็นความผิดแกไอ้สปิด <laughs> เจ้าไปเราซื้อมังกรมาเยอะแบบนี้เราให้อาหารทันเอ้ยอาหารเราจะพอเปล่าวะ นั่นดิ ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอ่ะ เว้ยวันที่7แล้วทำไมเวลามาเดินไปไวจังวะนั่นดิ เฮ้ย ไป ฮะ แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ฮึบ เยี่ยม ตั้งใจกินเอ้ยโอเค quest เสร็จเรียบร้อยเยี่ยมอย่างน้อยเราก็มีเขาเรียกนะการพัฒนา แต่พวกนี้ก็คือมาบุกกูจังเลยเนี่ย งานการมันไม่ทำไง คนเขาอุตส่าห์จะมาช่วยเจ้าหญิงอ่ะพวกมึงช่วยกันหน่อยดิไหนๆก็เป็นฮีโร่แล้วอ่ะอย่าเป็นฮีโร่แค่ชื่อสิเอ๋นะ บ่นไปก็เท่านั้นมันก็ไม่ได้ยินเราอยู่ดี มาใช้แรงงานอิมต่อปุ๊บปุ๊บแน่ โอเค quest เสร็จแล้วเยี่ยมเฮ้ยทำไมเว้ยมันไวจังเลยเมื่อวันที่7เองเราก็ได้ชิ้นส่วนไปแล้วแต่ก็ดีแล้ว โอเคต่อไป quest บอกให้เราทำอะไรเอ่ยส่งตังให้มัน150ไอโจร500ฉันเกลียดนาย นายมันโจร500โอ้มังกรตัวสุดท้ายเป็นมังกรฟ้ากันเลยนี่มังกรฟ้าโอซิริส <laughs> ใครรู้จักมั่ง ใครรู้จักนี่ไม่เด็กเลยนะบอกก่อน ต่อไปมีอยู่100ซื้อที่ให้อาหารมาแล้วกันกำลังคิดอยู่ว่าที่ให้อาหารกับ อะไรที่เก็บเพชรอันไหนมันน่าซื้อกว่ากันเนาะ คือตอนนี้เราอัปเกรดอันนี้ใช่ไหมมันก็จะเก็บได้เป็น50เม็ดเนาะเอ้ยไม่ใช่50เป็น60แต่ตอนนี้เราซื้อที่เก็บเพชรไม่ได้ มันใช้ตังค์100ได้กูมี50แหวงมาก็ตอนนี้อ่ะไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงแล้วอาหารทุกอย่างพร้อมโอเคมังกรพร้อมอาหารที่เหลือก็แค่เก็บเพชร ชีวิตดีๆที่ลงตัว นะกับการมานั่งคุมงานเรียกว่าคุมงานได้ไหมนั่งเลี้ยงมังกร เก็บเพชรเอาไปขาย ชีวิตแบบนี้ใครไม่อยากได้มั่ง ไปปุ๊บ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  เอ้ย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  มันน่าจะมีตัวให้อาหารอัตโนมัติมั่งนะ ถ้ามีก็คือแบบเราไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ โอ้มังกรโตกันเร็วๆดีมากกรุกรีบๆโตนะจะได้ ทำทุนให้ฉันไวๆยังไงล่ะคือกูก็ว่าไอ้มังกรเขียวนี่ก็คือแบบมันก็แค่ย้อมแมวเฉยๆปะ <laughs> ช่างมันช่างมันก็อย่าไปว่าเกมเขาเลยนะขนาดช่องกูยังขยันไอ้นี่เลย และก็ยังไม่หยุดเล่นช่องตัวเองเฮ้ยได้ตังค์มาอุ้ย300เยี่ยม เนี่ยแปลว่ามันสุ่มจริงด้วยระหว่าง150 300อะไรพวกนี้โอเคมาก็ส่งตังค์ให้มันเยี่ยมปลดล็อกมังกรฟ้าต่อไป collect blue gem มา ก็ซื้อมาเพิ่ม เอ้ยเราต้องซื้อนี้ด้วยดีกว่าเดี๋ยว จัดที่ก่อนจัดที่ขยายที่ คือมังกรอ่ะวางตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าที่เราต้อง เป็นห่วงจริงๆก็คือ ไอ้เพชร เพราะมันจะมาขโมยเพชรต้องไม่ได้มาขโมยมังกร ไปนะ ทำไมมึงไม่มาขโมยมังกรวะ ตังค์ไม่พอโอ้ตายมันราคาตั้งกี่สิบเลยหรือว่าแพงกัน คือคิดสภาพตามผมนะคุณผู้ชมคือไอ้พวกเนี้ย มันมาขโมยเพชรเราใช่ไหม แต่คำถามคือทำไมมึงไม่เอามังกรตัวที่ผลิตเพชรไปเลย คือขี้เกียจเลี้ยงเหรอ ง่ายดีเว้ย ก็คือมันก็ฉลาดคิดนะแบบอะไรมันขี้เกียจแล้วมังกรใช่ไหมแต่มันอยากรวยมันก็เลยแบบมาขโมยเพชรแทน แต่ก็แบบไม่หัวไกลเลยหัวการค้าแหละโอเคอันนี้คราฟได้ปะโอ้คราฟไม่ได้ใช่กันมัน ซื้อมังกรนี่มังกรฟ้าอ่ะได้ตัวหนึ่งดู กันว่าจะได้สัก 2-3 ตัว อ่ะจริงๆก็ได้2ตัวเนี่ย โทษลืมดู ใช่คุณผู้ชมผมมีเรื่องจะบอกคือ บอกสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ ก็คือบอกก่อนใครนะใครดูคลิปนี้ก็คือได้กำไรเลยนะ ผมจะบอกว่า ไอตัวของซีรีส์ Minecraft Dragon Ball ผมได้ทำการเพิ่ม mod ผสมทำให้มันเป็นเกมทำให้มันเป็น RPG มากขึ้นซึ่งพูดได้คำเดียวเลยว่า โคตรน่าตื่นตาตื่นใจ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันคืนนี้เนาะเวลา 1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งไม่แน่ใจจะปรับเวลาอัพคลิปอะแต่คลิปเนี้ยน่าจะปรับเวลาแน่ๆเพราะว่าจริงๆอะผมลงคลิปตอนช่วง เที่ยงอะเพราะว่ากะว่าจะให้คนดูไปตอนกินข้าวเนาะแต่คือเพิ่งมานึกได้ว่าตอนกูเรียนอยู่กูตอนเที่ยงกูก็ไม่ได้นั่งดูคลิปนี่หว่ากูก็นั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนเพราะงั้นก็ เปลี่ยนแล้วกัน <laughs> ไม่ใช่อะไรช่วงนี้แบบเจ้าวิวหายไปไหนก็ไม่รู้ โอเคมา ซื้อมังกรเพิ่มปึ๊บ อัปเกรดอะไรได้ไหมก็ไม่มีอะไรให้น่าอัปเกรดเท่าไหร่โอเคเจมก็ อันนี้มาครับเป็นมณีไอ้พวกนี้ให้หมด เงียบมีอะไรอีกเปล่าวะมันคือเราเก็บมันมี quest ให้เก็บมณีอันนี้เป็นอย่างวะ ไม่กล้ากดแฮะ ช่างมัน มีตังค์อยู่70แล้วซื้อมังกรอ่ะนี่คืออย่าบอกนะว่ากูลืมไอ้นี่เอ๊ะหรือกูเพิ่งซื้อวะอ๋อเพิ่งซื้อ คือกำลังจะบอกว่าเราลืมกระทบไข่มังกรตัวนี้หรือเปล่าลืมไปว่าเราเพิ่งซื้อโอเค เราต่อไป <laughs> มา ฟักมาไม่ใช่อะไรคือมันจะผลิตช้าเสียเวลานะโอเคตั้งใจทำงานกันแล้วพวกลูกรักทั้งหลายของฉัน ฉันดีใจจริงๆที่ได้เป็นพ่อแม่พวกนายปึ๊บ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 โอเค เยี่ยม พอมันไม่มีอะไรพูดแล้วแบบมันก็เงียบจริงนะเฮ้ยคนเยอะจังวะเฮ้ย แต่ก็ยังไม่ขนามือเราอยู่ดี เนี่ยคือถ้าเราเอาไอ เขาเรียกนะกล่องเก็บเพชรไปแอบไว้ตรงมุมนั้นคือมันมาขโมยก็คือเราไม่รู้เรื่องเลยนะ ก็คือแบบหายเฝ้าเลย เดี๋ยวแรกที่เราย้ายมาตรงกลางนะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะเผื่อใครเล่นตามผมอยู่ไม่รู้มีป่ะ ถ้ามีก็ดีถ้าไม่มีก็ช่างมันกูทำซีรีส์อย่างที่บอกทำซีรีส์นี้โดยใจรักเว้ยใครดูไม่ดูก็ช่างมัน จะทำ <laughs> โอเคไปเยี่ยมได้มาอีกแล้วเอ๊ะคือ part เดียวก็ได้มา3ชิ้นส่วนแล้วอะไวไปไหมวะ ตกใส่ part หน้าน่าจบแล้วแหละ มันบอกให้ส่งตังค์ให้มัน250ไอ้นิสัยชอบรีดไถตังค์นี่ก็ยังไม่เคยเปลี่ยน <laughs> มา มันบอกให้ส่งตังค์ใช่ไหมแปลว่าเราก็แค่ผลิตตังค์รัวๆนะโอเค ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ อันนี้ craft ได้เยี่ยม เจ้าไปมันไม่ค่อยมีไอ item ที่มันใช้เพชรรูปสี่เหลี่ยมเลยไงเนี่ยเพชรเขียวสี่เหลี่ยมอ่ะ โอ้ยมีแต่อันที่มันใช้กลมๆอ่ะ คือแบบ มันก็ได้แหละ <laughs> แต่แบบอันสี่เหลี่ยมเรามีเยอะดูดิ19อันคือแบบเยอะไปไหน นี่ไงอีกอันหนึ่ง โอเคแล้วก็ craft อันนี้ได้ไหมcraft ได้อันนี้ก็น่าจะ craft ได้สวย ส่วนอันนี้ craft ไม่ได้แล้ว โอเคได้มาอุ้ยเกือบเต็มแล้วเนี่ยโอเคงั้นแต่ก็น่าจะได้เวลาอันสุดท้ายแล้วผมก็ โอเคนะผมก็สำหรับเกมDragon Keeper EP นี้เนาะก็ไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่าวะคือรู้สึกว่ามันสั้นๆแปลกๆนะแต่คือก็เล่น10วันเหมือนเดิมเนาะ ก็ขอจบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็พบกันใหม่ part หน้าแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ Dragon Ball ผมด้วยแหละโอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับนี้บ๊ายบายครับบ๊าย